ตอนนี้เป็นเวลา 5:20 นะครับ อยู่บนเครื่องบินการบินไทย TG 656 มุ่งหน้าประเทศเกาหลีกรุงโซลเครื่องรุ่นใหม่
มีหูฟัง
กับหูฟัง
หูฟังเป็น แกะให้ดู หูฟังเป็นหูฟังใหม่ เป็น
เป็นแบบ in-ear แล้วไม่ได้เป็นครอบหัว
แล้วก็ รีโมท ให้ดู รีโมทก็สภาพใหม่ เนี่ย รีโมทใหม่เครื่องใหม่แต่เล็ก
นั่งเกือบข้างหลังเลยหวังว่าเครื่องบินใหม่แต่ว่ากัปตันน่าจะ
ขอกัปตันเก่า
ไม่ใหม่นะ
ขอเครื่องใหม่ ทุกอย่างใหม่ยกเว้นกัปตันขอกัปตันเก่า
เดี๋ยวเจอกันที่ อินชอน
ทริปนี้ไป7 คืน
7 คืนเหรอ
7 คืน
โอเค เจอกัน ถึงแล้วเกาหลี
ไส้กรอก แต่อันนี้แบบของหมดอ่ะไส้กรอกที่ชอบกินก็หมด
แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาข้างหน้า
มียงกระแสอร่อย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
ไม่รอบแรกอ่ะตั้งแล้ว1 นาทีแล้วเปิดมายังเย็นอยู่เลยแบบไข่เย็นมากก็เลยกดอีก1นาที
เกิดอะไรขึ้นนี่คืออะไร ระเบิด
ระเบิดเลย
คนนี้
เรียบร้อย
เมื่อกี้
แต่หอมมาก
หอม ไข่ปิ้ง
อันนี้ทำไข่ระเบิดเมื่อกี้เขาทำน้ำระเบิด
ร้อนอยู่
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
มือสังหารเปิด sparkling แล้วตู้มันเต็มพื้น
หอมมากหอมมาก
ถุงระเบิด
ขึ้นรถแล้วสาย 6015 ไปลงเมียงดงคนละ 17,000 วอนที่นั่งสบายกว่าบนเครื่องบินนะครับ
หมื่น ใช่
Please fasten your seatbelt.
ปรับเอนนอนได้
我们即将进入仁川机场高速公路。
มื้อแรก
จิมดัก
<coughs> ทีมดักขาประจำอันนี้คือกินเสร็จแล้ว
จิมดักในตำนาน เป็น
วันนี้อร่อยเป็นพิเศษ
อร่อย มีไก่ไม่มีกระดูก มีไก่มีกระดูก แล้วก็มีซีฟู้ดบวกไก่ ผัดในวุ้นเส้นพะโล้อร่อยมาก
เวลาสั่งคือต้องตามจำนวนคน
ใช่
มา 4คนเขาก็จะเป็นจำนวนจานหนึ่งสำหรับ4คนกินยังไงก็ไม่เคยหมด
แต่ ว่าร้านนี้มีแบบมาคนเดียวกินได้นะคะ มาคนเดียวมาสองคนกินได้
วันนี้เราจะอยู่แถวนี้ก่อน
ตอนนี้อุณหภูมิเกาหลีอยู่ที่ 16 แต่ว่าลมเย็นลมแรงอยู่
เดี๋ยวเราไปเดิน
ร้าน
โบสถ์
ต่างกันยังไง กินอะไรอ่ะ เป็นทาโกะแบบปลาหมึกล้วนอ่ะ ป้ากับม้าไปไหน ไม่รู้คิดว่าเข้าไปกัน อร่อยมากอร่อยอ่ะไม่กินเสียดายเลยอ่ะ ยืนตัดสินใจอยู่ตั้งนานว่าจะกินดีไหม แนะนำ 6,000
อร่อยนี่มันอร่อยแบบไหนลองอธิบายความอร่อยหน่อย
ซอสกลมกล่อมมาก แล้วก็เนื้อปลาหมึกยักษ์อ่ะมันแบบนุ่มเหนียวแบบหนึบๆแบบ อร่อยอ่ะ
แตงโมลูกอย่างบิ๊กอะ
ไม่ถึง 150ด้วย 5,000
นักท่องเที่ยวชาวไทยตื่นเต้น
ตื่นเต้นถูกอ่ะ ต้นหอม
ต้นหอมยักษ์
ต้นหอมยักษ์ 4,000 วอนกำหนึ่ง
เช้าวันนี้มาที่นัมแดมุนอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันที่เคยมานะครับพาเพื่อนๆมากินพี่แหม่มเขาหา
ข้าว
ร้านปลาเมื่อวานก็อยู่กันแถวเมียงดงครับเดินกันแบบ ขาไม่มีแล้วอะเข่าลากเลยแบบโอดโอยแต่ว่าเช้านี้เดินมาก็โอเค ดีขึ้น
15 องศา ชิบะ
นี่ตลาดจริงๆมันดูเหมือนตลาดประเทศไทยเหมือนกันนะ เหมือนแบบตลาดเมืองนนท์
สำเพ็ง
ตลาดในอำเภออะไรอย่างเงี้ย ของที่เขาขายก็แบบว่า
ไม่เข้าไปดู
ตอนนี้เราอยู่ในตรอก ร้านขายปลาครับเต็มไปด้วยร้านขายปลา ร้านนี้คือร้านที่เราเลือกปลาดาบ ตรงนู้นก็เป็นร้านปลาตรงนี้ก็เป็นร้านปลา
ระวังหัว
เราได้คิวแล้วกำลังขึ้นไปกินที่ชั้น2โอ้โหบันไดสุดยอด
근데 그 사람이 그래서 좀 부자였나 봐.
อร่อยมาก
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
ปลาอันนี้เขาให้มาเลยฮะ แล้วก็เนื้อนุ่มมาก
อันนี้ก็นุ่มมาก อันนี้คือแบบ
근데 여자들이 다 떠났대 그것 때문에.
ปลาเป็ดปลาดาบเผ็ด
점점 빡세게 원해가지고.
มาดู เด้งสุด
그 정신병으로 빨리 죽었대.
ๆอร่อยมาก
บ้านนั้นกินกันนิ่งเลย Very good
จะได้สดน้ำอ๋อน้ำก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราทำวิธีกินให้ดู
เกาหลีนี่สายห่อเนาะ กว่าจะได้กินคำหนึ่งเพื่อนกินหมดแล้วนะ
빡세게.
근데 간은 잘라도 잘라도
진짜?
그래서 간 이식하는 게 제일 잘라서
พริกสองป่ะ
วุ่นวายอะไรกันครับ
มันคือกำลังเนี่ยค่ะ มีเนี่ยกลมๆ เกลียวๆก็มีแบบนี้ เกลียวๆไม่มีค่ะ งั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ให้พี่หนุ่ม พี่เอาอันไหนบ้าง
เอาเกี๊ยวกับไอ้แบบทอดอะไรไม่รู้
เขาไม่ชุบให้
อ๋อ
น้ำตาลค่ะ
อันนี้จากนัมแดมุนกินเสร็จแล้วเดินมากินขนม ตอนนี้เรามาโผล่ที่ไอปาร์ค
ย
ยงซาน
ยงซาน station
ไอปาร์คมอลมางานเป็น Nintendo Pop Up Shop Nintendo Osaka มา Pop Up Shop ที่โซล
ที่นี่มีเช็คแช็คด้วยค่ะ เช็คแช็คใหญ่ด้วย
โอ้โห เค้กใหญ่มาก
เพิ่งจำได้ว่า
อร่อยมาก
โดเรมอน
ทะเล
นี่เลยเราตั้งใจจะมาดูอันนี้ Nintendo Pop Up Store in Seoul บันไดเป็นรูปมาริโอย่านนี้จะเป็นย่านแบบ ย่านใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับ กว้างขวาง เป็นที่น่าเสียดายมากครับ จะเข้าได้เนี่ยคือต้อง booking ก่อน แล้วการ booking ต้องมีเบอร์ของเกาหลี ต้องจองในเว็บไซต์นะครับ แล้วตอนนี้เว็บไซต์เนี่ยผมเข้าไปดูเต็มหมดเลย วันที่เราอยู่เนี่ย คือเต็ม เพราะฉะนั้นเข้าไม่ได้ ไม่ได้เข้าไป แต่ก็ เสียดายที่ไม่ได้เข้าไปดูสินค้านะครับ มันก็เป็นงานขายของอะไรเงี้ย แล้วก็มีของน่ารักน่ารัก โอเค ก็ไม่ได้ช้อปปิ้ง แต่เราก็ได้ดูได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อ มันต้องเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้มาโผล่ที่ฮงแด อยู่หน้าร้านเซมาอึน นั่งพักกันครับ ไม่ได้กินเซมาอึน วันนี้วันอาทิตย์มีตลาดนัดด้วย
อันนี้เป็นแบบว่า ตลาดนัดนักศึกษาเขามาขายพวกเครื่องประดับ
แต่ดูจากคนขายก็น่าจะเป็นนักศึกษาแหละ
เป็นพวกงานคราฟต์อะไรเงี้ย งานคราฟต์เขาแบบของประดิษฐ์บ้าง แต่ตอนนี้มันก็เหมือนมีมาขายหลากหลายเลย เขาเหมือนจะมีขายวันอาทิตย์ แต่ไม่แน่ใจว่ามีเสาร์อาทิตย์ของไม่ได้มีทุกอาทิตย์อ่ะ เคยอยากมาหลายทีแล้วค่ะ ไม่ได้มา วันนี้บังเอิญ
เพราะว่าวันนี้เรามาเย็นวันอาทิตย์พอดี
ใช่ วันนี้บังเอิญ ใส่หมวกไหม
คนเหอะ ตกลงอันนี้ใช้เงินตัวเองยังครับ
ยังครับ
ใช้เงินใครอีกอ่ะ
เอามีควักให้อ่ะยัง
อ๋อเพราะมีคนนั้นควักให้แล้วทำไมไม่ปฏิเสธ
ไม่เป็นไร
สั่งเสร็จยังครับ ได้อะไรมาครับ
ขนมชูโร
ชูโร่ 101
เขาบอกว่าสโลแกนร้านเขาแปลว่าอะไร
เรา fresh ชูโร่ก็คือเป็นชูโร่สดแล้วก็
มันดีกว่าการมีแฟน
ดีกว่ามีผัว เฮ้ยมีผัวจะได้
boyfriend มัน no husband นี่มัน boyfriend
impact จะได้ impact ไง
กินขนมนี้แล้วดีกว่ามีผัวอย่างเงี้ยเหรอ
ดีกว่าไงวะเอาชูโร่ไปแยงแล้ว
ไม่ผ่านนะรีวิว
กินหน่อย
อันนี้เป็นรสนูเทลล่า
ให้ฟ้าชิมยัง
อันนี้รส
ซินนามอน
cinnamon มีไส้ไหม
ไม่มี
อันนี้สั่งก็ไม่ได้สั่งมีหน้าที่กินอย่างเดียว
อร่อยมาก
ตังค์ก็ไม่ได้จ่าย
สั่งไม่ได้จ่าย
3,900 ยาวประมาณนี้ ยาวประมาณกระดาษ
อันนี้3,500
3,900 3,500อันนี้ไม่มีไส้
ไม่มีไส้เป็น cinnamon
อันนั้นรสอะไรเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันอันนั้นก็เหมือนกัน
อร่อย
อ๋ออันนั้นนูเทลล่า
เหมือนมาแบบว่า
ไปเราเข้าไปร้านกระเป๋าพิมพ์นิยม อันนี้ผลประกอบการชาวไทยนะครับ ได้ของฝากแม่แหม่มและแม่ต้องนะครับของเยอะของมีให้เลือกเยอะเลยราคาก็ไม่แพง เป็นของฝากที่ดีทีเดียวแต่บางทีก็อาจจะเจอคนเยอะอาจจะต้องรอคิวแต่ตอนเรามาเนี่ยโชคดีครับเราได้เข้าไปเลยแล้วก็ ดูของข้างบนถ่ายรูปมันจะมีเคาน์เตอร์สั่งของก็จะมีเมนูมีอะไรเงี้ยเราถ้าเรารู้รุ่นเนี่ยเราก็จิ้มจิ้มจิ้มบอกเลยแล้วลงมาจ่ายตังค์ข้างล่าง ของข้างล่างเนี่ยไม่มีขายโชว์อย่างเดียวห้ามแตะด้วย ตอนจ่ายเงินเร็วมาก ไปหากาแฟกินก่อน อันนี้ร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆกันครับ เท่มากกาแฟแก้วละ 4,500 ไม่แพง ร้านเก๋โคตร แล้วดูกาแฟเขา แก้วละ 4,500 แพ็กเกจโคตรเท่เลยเสียบหลอดมาให้ ฝาเป็นแบบนี้
เอาเยอะ
อ้าวเหรอ เขาเข้าไปหาผู้ชายเปล่าเข้าไปหาแฟน พวกผู้หญิงที่ไม่เคยกินชูโร่อะ ไป
เหมือนแยกไอ้นี่เลย ของญี่ปุ่น
ชิบูย่า
แต่เล็กกว่า
อันนี้มหาลัยฮงแด
ห้องอีก
ฮงอีก อันนี้อาโจชิ
จะมันดูแบบใส่หมวกนักบินเนี่ย
อาโจชิหนาวยังครับ
เอาไปถ่ายรูปมหาลัย
เนี่ย
ฮอนกิ๊ก
ห้องอีก
ฮอนคิก
ห้องอีกห้องอีก
ฮอนกิ๊กว่ะ
ฮอนกิก
ป้าบอกฮอนกิ๊กว่ะ
ฮอนกิก
แม็กไทยเอาให้แม็กไทย
อันนี้มหาลัยอะไรนะมหาลัยฮอนกิก
ฮอนกิ๊ก
ฮอนกิก
อ่ะแล้วมากินก็ได้มา
เด็กสองคนนี้มานั่งขี้หน้าป้ายมหาลัยแล้วครับ
เออสองอะไรนะ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดฮงแด ได้ของ This is New World นะครับ กว่าจะถึงไปกินกันมา ไปกินหมูแถวร้านสเกาเตอร์มา แล้วก็ตอนนี้กำลังเดินมุ่งหน้าไปป๊อปมา ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่แถวฮงแดตลอดเลย มาแล้วป๊อปมา โล่งเชียว
สีมันฟักทอง
โอ้นี่ด้วยตัวนี้ ที่เป็นเดล ที่นี่ประมาณที่นี่มี3ชั้น แต่ว่าชั้น3ไม่ให้ขึ้นเป็นสตาฟ มีชั้น2โอ้คุโบะที่นี่แพงว่ะพี่แม่ม คุโบะแพง
เอ้า แพงกว่า
มัน 15,000 วอนอะคูณแล้วเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้เท่อะ
450ประมาณ3
เฮ้ยอันนี้ก็เท่ เฮ้ยเซนนี้เท่ เซนเด็กดื้อเนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศในป๊อปมาร์ทชั้น2คนโล่งๆเลย เฮ้ย
ก็อดซิลล่า
ก็ที่ล่าขี้มูกโป่ง เป็นดีมี่วินเซนต์ กลับมาถึงเมียงดงแล้ว วันนี้เราเหมาร้านครับกลับมาขณะนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับยังไม่สำนึกที่จะต้องกลับบ้าน
11월에
วันนี้คนน้อย VIP มีปรุงมีตักมีซุป
เสิร์ฟ
ขอบคุณครับวันนี้มาเป็นแบบนี้ครับสั้นๆ
ร้านเดิมมะเนี่ย
พีทกิมมี่ต็อกโกกิ
หมดแล้ว
ทำไมเป็นชิ้น
ย่าง
เอ้า
โอ้
โรบอท กลับมาเข้าที่ชาร์จ ทำงานเหมือนไอ้นี่เลยอะ เสี่ยวหมีอะ แม่นจริง
5 ทุ่ม
5 ทุ่ม นักกีฬาบาดเจ็บวันนี้เจ็บเข่าเล็กน้อยนะครับข้างซ้ายเดี๋ยวขึ้นเข้าไปพักฟื้น โรงแรมเราเฮนนาโฮเทล มีไอ robot 2ตัว
ต้อนรับ
เป็น display เฉยๆ เวลาเช็คอินเช็คอินกับตู้ อันนี้น่าจะปิดแล้วเดินเข้ามาแล้วธรรมดาเขาจะคำราม
ไดโนเสาร์
ล็อบบี้ รอสมาชิก ซื้อเซเว่นคุณไนท์
บ๊ายบาย